โอเค ตอนนี้ก็มาถึงหน้าโรงเรียนทุกคน เทพลีลาทุกคน นะ มาถึงหน้าโรงเรียนที่ร้อยนะทุกคนนะ เราเข้างานกันเลยไหม เข้าไปหน้างานเลยไหม โอ้ น้องเพียบเลยว่ะ น้องๆเพียบเลยทุกคน อายเด็กมันปะเนี่ย อายเด็กมันเปล่า เพียบเลย เด็กเพียบเลย
ครับสวัสดีครับผม พบกันแล้วกับช่องแมแปะRiders นะครับผม โอ้ shit วันนี้จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับทุกคนนะ มีงานอีกแล้วทุกคน จะพาไปงาน คืนสู่เหย้า ชาวชมพูดำนะทุกคนนะ ชาวเทพลีลานะ เฮ้ยขึ้นสะพานไม่ได้นี่หว่าลืมไป เอ่อคืนสู่เหย้าเทพลีลาปีหกเจ็ดนะ ก็ เป็นงานโรงเรียนเก่า เทพลีลานะฮะหน้ารามนี่แหละ โอ้ชิต เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเท้าความ ให้ทุกคนรู้นะว่าชื่อช่องผมมายังไงนะ ชื่อช่องผมก็มาจาก อ่าแก๊งในโรงเรียนนี่แหละจริงๆแล้วมันเป็นชื่อแก๊งในโรงเรียนนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูประวัติชื่อแก๊งนะ ในโรงเรียน วันนี้รถติดได้ข่าวว่ามีคอนเสิร์ตอ่าราชมังคลาอะไรแบบโฟอีฟเอ้ยอะไรอย่างเนี่ยวงมีคอนเสิร์ตในราชมังแล้วกัน เป็นวงเกาหลีแล้วมั้ง เนี่ยเห็นไหมเขาแต่งตัวดูคอนเสิร์ตกันเนี่ย ชนพอดีเลย เพื่อนก็ขึ้นมาจากใต้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน แต่ เดี๋ยวจะจอดรถไหนดีไม่รู้ เดี๋ยวลองไปจอดในรามดีกว่า ก็คิดถึงโรงเรียนนะเขามีงานโรงเรียนก็ทุกปีทุกครั้งก็แก๊งพวกผมก็จะไปกันแหละ นี่รถก็ไม่ติดมากเท่าไหร่เนี่ย ก็ถึงราชมังแล้วทุกคนสนามกีฬา เออ เขามีงาน รถก็ไม่เยอะมากนะ ชึ่ง คลิปนี้ยาวนะทุกคนถ้าทางจะเป็นคลิปยาว นะพาไปดูบรรยากาศงานเลี้ยงด้วย ออกขวาดีกว่า อืม มีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตทุกคน อืม ติดมากเลยอ่ะ อ่า เพื่อนเขาไปถึงกันแล้วนะเขาเข้ากันไป เขาเข้าในงานกันแล้ว ติดเหลือเชื่อ จอดในรามได้ปะวะ โอ้ติด อ้าวเข้าไหนวะเนี่ยราม เข้ารามคำแหงทางไหน ถึงแล้วรามคำแหงจอดไหนดีวะ จอดได้ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนได้วะ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะทุกคนนะ สวัสดีครับ สถาประวัติเนี่ยผมอยู่ในรามอยู่หลังรามตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะทุกคนนะ <laughs> นี่เราก็เดินไปทางนี้ทุกคน ไปเรียนเทพเวลาเนี่ยทุกคน จอดไหนได้วันนี้ เดินมาทางนี้ทุกคนเดินทางนี้อยู่สองปีสามปีได้ทุกคน
โอเคทุกคน ก็ เดินไปโรงเรียนกัน ปกติก็ ผมเดินทางนี้นะเวลาไปเรียนตอนอยู่หลังรามนะ มาย้อนวันวานนิดนึงทุกคน ย้อนวันวานหน่อย หน้ารามตอนนี้เจริญมากทุกคน นี่คือมี บี ที เอส มีรถไฟฟ้ามาลงสายสายสีส้มนาลงนะ ตอนนี้เจริญมากทุกคน โอเค เงียบเหงาดีนะเมื่อก่อนแถวนี้ พอตั้งจัดตรงนี้ปั๊บเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นแผงขายเสื้อผ้านะสมัยนู้นเลยนะ จะมีขายเสื้อผ้ามือสอง จะแขวนกันตามรั้วรามเลยนะทุกคนนะถ้าใครทันนะ จะแขวนกันตามรั้วรามเลย นี่ก็เดินไปโรงเรียน เจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงเช้าก็จะเดินอยู่แถวนี้แหละ นี่ตอนนี้เจริญมากทุกคนหน้าราม เจริญมากๆรถติดวันนี้เพราะว่า มีคอนเสิร์ต มีหลายงานนะเขาบอกมีหลายงาน สะพานขึ้นสะพานลอยนี่กันทุกคน สะพานลอย หน้าราม ปกติผมก็ขึ้นอยู่ทุกวันนะ ตอนอยู่หน้ารามเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ สามสิบปีที่แล้ว สะพานลอย โอเค ตอนนี้ก็มาถึงหน้าโรงเรียนทุกคนนี่ เทพลีลาทุกคน นะ มาถึงหน้าโรงเรียนที่ร้อยนะทุกคนนะ เราเข้างานกันเลยไหม เข้าไปหน้างานเลยไหม โอ้ น้องเพียบเลยว่ะ น้องๆเพียบเลยทุกคน อายเด็กมันปะเนี่ย อายเด็กมันเปล่า เพียบเลย เด็กเพียบเลย ใครมารับวะเนี่ยทีนี้ เดี๋ยวตัวเพิ่งเอาตัวนะ เดี๋ยวนะถามก่อนว่าอยู่ไหนกัน คน เพื่อนเอาบัตรมารับแล้ว ต้องติดปะ โอเคทุกคนได้บัตรแล้วนะ นี่เพื่อนผมมาแต่ใต้นี่ ไปนี่นะ นี่ทุกคน ถึงแล้วนี่ นี่นี่รุ่นรุ่นรุ่นเธอเปล่ารุ่นน้องเหรอ ไปไม่ได้หรอวะ ถึงแล้วทุกคน บัตรเทพลีลาเอา สวัสดีพี่แมว นี่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เพื่อนร่วมแก๊งทุกคนนี่แหละ นี่ก็เสือเสื้อกันกันนู้นนะ
เบาเจ้าเจ้าอันเจ้าเจ้าสาม ได้เลยปะตา
อะไรก็
ปะตาเพิ่งมาเหลียงรุ่นแล้ว
โอเคทุกคนถึงแล้วเดี๋ยวตามบรรยากาศให้ดูนะ นี่นี่คนนี้นี่คือต้นตำรับแมงแปะนะทุกคนนะ แล้วก็นี่ก็รุ่นลงมารุ่นน้องลงมานะเดี๋ยวเล่าให้ฟังสนุกแน่คืนนี้ ขอกินน้ำก่อน นี่ นี่คนนี้สุดยอดคนนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นี่บรรยากาศ ก็ถือว่าน้องๆเยอะมากทุกคน ทั้งน้องทั้งพี่นะ เยอะมากเลย เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บก่อนนะ จะเสียงดังหน่อยทุกคนนะ ก่อนจะเมานะเดี๋ยวเล่าเล่าเล่าให้ฟังนะ
อะไรพี่ดิเอาเอาว่ามา
ผมบอกบางกะปิก็ทำได้เร็ว ผมมาครั้งแรกอ่ะเจอคนนี้เนี่ย เจอคนนี้เพื่อนคนแรกเลยเข้ามาเจอมาเลยเนี่ยคนเนี้ย เข้ามาสอบเหมือนกันเลยมาจากใต้เหมือนกันมาแบบไม่รู้อีหน่วยโนมาเลย มามอบตัวพร้อมเขาเลย
เอาแป้งมาลูบเลยพี่ดิเบอร์ขึ้นมา เรื่องมาคน เอาแป้งมาลูบเลย เอาแป้งมาลูบมาเอาเขาตัวเลยแล้ว
อาคารเหมือนเดิมทุกคนอาคารเรียนเหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงคือหลังคาเนี่ยเมื่อก่อนจะไม่มีหลังคานี้นะ หลังคานี้ไม่มีตอนสมัยผมเรียนไม่มีหลังคา อาคารเทพธรรมาเหมือนเดิมอาคารเทพพิทยาเหมือนเหมือนเดิมเมื่อก่อนตรงนี้เป็นเทพเมธานะ แต่ว่ารุ่นผมอ่ะตึกเนี้ยเป็นตึกใหม่ ตึกเนี้ยเป็นตึกใหม่แต่ว่าตอนมาผมมาเป็นเทพเมธามันจะตึกสามชั้นอันนี้มันเป็นตึกแปดชั้นละ สมัยพวกผมเรียนอ่ะก็จะทุบทิ้งก็เรียกว่ารุ่นทุบตึกนะ พวกผมจะเป็นรุ่นทุบตึก ก็ทุบตึกเก่าทิ้งแล้วก็สร้างใหม่สร้างใหม่ตอนพวกผมจบอ่ะก็กำลังสร้างพอดีเลย ตึก ผมไม่รู้จะนึกถึงอะไรผมนึกถึงประมาณนี้บรรยากาศเก่าๆนะเมื่อก่อนตรงนั้นเราเป็นโรงอาหารแม่งจะวิ่งไล่ตีกันอยู่ไอ้ไอ้คนเนี้ย ไอ้คนเนี้ยมันจะวิ่งไล่ตีกับอีกคนนึงมันจะมันเป็นหัวโจกกันสองคนเนี้ย
ยูทูบเบอร์ คนนี้กูมายูทูบเบอร์ กล้าครับยุคกล้าครับยุค
ได้
ยุคนี้ต้องวันนี้ต้องวันนี้ ยุคดิจิตอลวันนี้
เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นสนามบอลนะไอ้ตาคนเนี้ยมันชอบเล่นฟุตซอล ไอ้บอลพลาสติกอ่ะที่ตอนนี้เป็นกระแสอยู่ในในในเฟซบุ๊กอ่ะบอลพลาสติกอ่ะไอ้คนเนี้ยเจ้าบอลพลาสติกไอ้คนเนี้ยรองเท้าแม่งกี่คู่พังหมดไอ้คนเนี้ย รองเท้านักเรียนพังหมดอ่ะ เพราะเมื่อก่อนเป็นพื้นปูน เป็นพื้นปูนเปลือยเลยนะ
ใช้ระยะเวลาเรียนให้ค่ะคุณครูนะคะให้ความร่วมมือกันนะคะ
สมัยปีสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะพวกผมเรียนกันสามปีที่นี่
ช่วยกันวางช่อดอกไม้ขึ้นนะคะ
เดี๋ยวพาไปย้อนบานๆนะทุกคนนะ น้องบอกว่าอยากไปดูเก็บบรรยากาศสวนหย่อมใช่ไหมสวนหย่อมใช่ไหม มันเป็นสวนหย่อมเก่าสมัยพวกผมเรียนนะ โอ้กับข้าวน่ากินนะทุกคน น่ากินมากเลย
นอกจาก สมาคมศิษย์เก่านะครับที่มีความรักความผูกพันที่เหนียวแน่นแล้วนะครับในชมรมครูเก่าของโรงเรียนเทพลีลาไม่แพ้ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับรักกันเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับอย่างวันนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมีการเดินแบบนายแบบนางแบบนะครับในการโชว์ลีลาราตรีลีลาพัตราภรณ์นะครับของคุณครูเก่าแล้วก็จะมีศิษย์เก่าของ
น่ากินน่ากิน โทษครับ นี่คือตึกเรียนพวกเรา ตึกเรียนทุกคน
โรงเรียนเทพลีลาด้วยนะครับ
จะพาไปดูว่าเมื่อก่อนเป็นสวนหย่อมเก่านะ โอ้ตำรวจอยู่เยอะนายอยู่เยอะ เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันจะเป็นสวนหย่อมเก่า นี่เลย นี่ ช่วงเนี้ยมันจะเป็นสวนหย่อมหมดเลยเมื่อก่อน เป็นสวนหย่อมพวกผมมานั่งกันอยู่เนี้ยโดดเรียนก็มานั่งกันตรงเนี้ย นี่คือที่ที่เราโดดเรียนกันใช่ไหม ที่เราโดดเรียนกันมานี่ โดดเรียนกันก็มานั่งสวนหย่อมตรงนี้แหละ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นอาคารเกียรติคำนะ พวกพวก ทำอาหารพวกเชื่อม
ใช่
ใช่
ลงอูลงอู
ตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อมนี่โอ้โห โอ้โหก้าวน้ำอยู่ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งแหล่งที่จีบสาวของเราอ่ะพูดง่ายตรงนี้เป็นแหล่งสวนหย่อมเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย เมื่อก่อนมันคือสวนหย่อมนะทุกคนนะ
นะครับจะเป็นครูเก่าของ
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นห้องแนะแนว
ไอ้ก็สุดยอดต้องมาตัง
เออนี่เมื่อก่อนเราจะซื้อบุหรี่ซื้อขนมกันอยู่ในซอยนี้แหละ เนี่ยซอยเนี้ยร้านป้าใช่ไหม
ได้แล้ว
เออใช่ใช่ใช่ ไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนทุกคนนะ พวกผมรุ่นไล่ใหม่พวกผมจะรุ่นสามสิบ แต่ตอนจบเขียนในสมุดอนุสรณ์นะพวกผมเขียนมารุ่นสิบสี่แต่เหมือนโรงเรียนก็มาไล่รุ่นใหม่พวกผมตอนนี้จะกลายเป็นรุ่นสามสิบ ถือว่าคนเยอะทุกคนคนเยอะ น้องๆเยอะพี่ๆเยอะ นี่นี่เจออาจารย์ตุลินแล้ว เจอตุลินตุลินตุลิน บรรยากาศคึกคักสนุกมากทุกคน แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ไม่รู้รุ่นไหน ไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะผมไม่รู้ จำไม่ได้หรอก นี่ห้องสมุดทุกคน ห้องสมุดใหม่ใหม่ทำไมผมก็ใหม่อยู่ตรงนี้แหละ นี่นะห้องสมุด เมื่อก่อนผมก็จะมาถึงก็จะวางสมุดไว้ตรงนี้แหละที่ประจำผม ก็ ร้านอาหารเป็นฟู้ดทรัคนะทุกคนนะ แล้วก็ได้คูปองมา อาหารเยอะทุกคน อาหารเยอะอยู่นะ ตำเพียบเลย เจออาจารย์รอยพินแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเจออาจารย์รอยพินแล้วแต่ว่าเดี๋ยวครูประจำชั้นผมอีกอะ เนี่ยเดี๋ยวไปหา ซื้อมือถือมา เจออาจารย์ประจำชั้นนะทุกคนนะเขาชื่อว่าอาจารย์อรพินสอนฝรั่งเศสซึ่งผมเป็นร่องอังกฤษฝรั่งเศส เดี๋ยวขอถ่ายรูปแกหน่อยคิดถึงแกมากเหมือนกัน สวัสดีครับผมมาคนเดียวห้องสี่ รุ่นสามเอ็ดแต่ว่า จบปีสามเก้าอาจารย์ ไอ้รุ่นที่ไอ้อยู่กับ ผู้ชายสี่คนนะห้องเดียวผู้ชายสี่คน สี่คนแต่รุ่นอาจารย์มากับเพื่อน อาจารย์ยังอยู่แข็งแรงมากเลยอาจารย์
ขอบใจมาก
ครับผม เพื่อนอุตส่าห์มาจากใต้ทุกคน ไม่จากทานไม่สนเพลงนี้น่าจะติดเหลืองแหละเหลืองก็ช่างมาเถอะถ่ายบรรยากาศเฉยๆ คนนี้ มอง โอ้ ไว้หัวใจ ใจนานเท่าไหร่ คนที่ดี พวกผมคบกันมาจะสามสิบปีกว่าแล้ว รักกันมากแก๊งนี้นะ ลีลา ไม่ให้ใคร เพียงที่ เทพลีลาจากของยอมพี ติดฟังลำตามตามดวงใจ ผู้ตาดี โอ้มีตังและไมตรี ที่ดังดังดวงใจ ไอ้ดังวารี ยังร้องได้เฉย ไม่มีเกลียงกลา เดินหน้าตากายเอาใจ งามเพราะน้ำใจ และไมตรี สามัคคีเป็นสีดำดำดวงใจ ใจ ดังวารี เป็นตำดีไม่มีเสื่อมจาง จาก ปากกาย รักยิ่งใจ ต่างของ
มากเลยทีเดียวครับ
ร้องได้เฉยยัง จำได้เฉยเลย นะมาโรงเรียน ก็ งานจบแล้ว งานก็จบห้าทุ่มนะแต่เรากลับกันก่อนเพื่อนมันจะไปต่อกัน
ไปแล้วโรงเรียนว่าไม่ต้อง
เอา ให้ไปเท่าแค่ เอาเลยเลย ไปแล้วไปตามบ้านไปเรียนไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โจพี่โจมาดิ
ไปกับเจ้าเทก่อนพี่
พี่โจพี่โจ
เจ้าเทเจ้าเท
โจมาดิ นี่ก็จบ สำหรับงานคืนสู่เหย้าเทพลีลาทุกคนนะ มืดหน่อย ก็กลับพวกไปต่อกัน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศ คืนสู่เหย้าเทพลีลา เนาะ โอเคก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม